สาวชาวสิงคโปร์คนนี้เธอมาเที่ยวที่เมืองไทย เธอมากับเพื่อนของเธอ เธอบอกว่าการกลับมาในครั้งนี้ของเธอ เธออยากจะพาเพื่อนของเธอมาเปิดประสบการณ์ใหม่ๆที่ประเทศไทย เธอบอกกับเพื่อนของเธอว่าที่ประเทศไทยนี้มันมีอะไรหลายๆอย่างที่เธอและเพื่อนของเธอยังไม่เคยเจอมาก่อน และในครั้งนี้นะคะ เธอบอกว่าเธออยากจะมาสัมผัสที่ที่เธอไม่เคยได้ไป เธอบอกว่าเธอเคยมาเมืองไทยแล้ว สองสาม ครั้ง แต่ในครั้งนี้นะคะ เธอเลือกที่จะกลับมาอีกครั้ง เพราะว่าเมืองไทยยังไม่สุดยังมีต่ออีกที่เธอจะต้องไปให้ได้ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้ก็ขอฝากเพื่อนๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของเราด้วยนะคะ และขอขอบคุณคลิปวิดีโอต้นฉบับดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะคะ และเรื่องราวของเธอคนนี้จะเป็นอย่างไร เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ โดยเปิดคลิปมานะคะ สาวสวยชาวสิงคโปร์คนนี้ เธอก็อยู่ที่กรุงเทพที่ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเธอไม่ได้มาคนเดียว เธอมีเพื่อนสนิทอยู่หนึ่งคนที่มาด้วย เธอบอกว่าเธอลงจากเครื่องบินมาถึงที่ไทยตอนประมาณตีสองครึ่ง เธอบอกว่าก็ใช้เวลาในการเดินทางอยู่ประมาณสามชั่วโมง และก็ถึงโรงแรมที่เธอพักอยู่ในตอนนี้ และโรงแรมที่เธอพักอยู่จะอยู่ข้างๆศาลเจ้า และเธอก็ได้บอกกับเพื่อนของเธอนะคะว่า เธอจะจองหลุยส์วิตตอง ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับโรงแรมที่เธอพักอยู่ และเพื่อนของเธอก็บอกว่าดีใจมากๆที่ได้มาที่นี่มาเที่ยวที่ประเทศไทย และบอกว่ากำลังจะวางแผนอยู่ว่าในตอนนี้พวกเธอจะไปที่ไหนก่อนดีเป็นอันดับแรก ตอนนี้เธอก็ได้ลงมาจากที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็ได้เดินมุ่งหน้าไปต่อที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่ง และก็ได้บอกว่าก่อนที่จะถึงห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ ก็มีศาลเจ้าที่คนเข้ามากราบไหว้เป็นจำนวนมากอยู่ข้างโรงแรม และหลังจากที่เธอถึงนะคะ เธอก็ได้เดินเข้ามาภายในห้างสรรพสินค้าแห่งนี้ หลังจากที่เธอเดินดูเสร็จนะคะ ก็ได้เดินออกจากห้างและก็ได้เดินมุ่งหน้ามาต่อที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอก็ได้เข้าไปสั่งอาหารกินในมื้อแรกของเธอและเพื่อน บอกว่าเธอโชคดีมากๆที่ได้มาเจอกับร้านอาหารแห่งนี้ เธอบอกว่านี่เป็นครั้งแรก และจะลองกินอาหารบางอย่าง เธอบอกว่าเธอชอบสิ่งนี้มากๆ และหวังว่าเพื่อนของเธอจะชอบด้วย โดยเมนูที่เธอสั่งนะคะ ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นน้ำตก ก็ได้ลองชิมดู บอกว่ามันอร่อยมากๆ และเธอไม่เคยกินแบบนี้มาก่อนเลย หลังจากเธอกับเพื่อนกินเสร็จแล้วนะคะ ก็ได้เดินมุ่งหน้าต่อมาที่เซเว่น ก็ได้ใช้เวลาอยู่ในเซเว่นพอสมควร และเธอก็ได้เลือกซื้อของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็ได้เดินต่อมาอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ เธอและเพื่อนของเธอกำลังช้อปปิ้งอยู่ภายในห้าง ก็มีสินค้าที่ลดราคาเยอะมาก และเป็นการลดราคาในครั้งนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่เธอต้องเดินทางมาช้อปปิ้งที่กรุงเทพ เธอบอกว่ามันมีของให้เลือกซื้อมากมายและของลดราคาก็เยอะ หลังจากที่เธอเดินช้อปปิ้งอยู่สักพักหนึ่งนะคะ ก็ได้เดินมาเจอกับร้านบิงซู เธอก็ได้สั่งกับบิงซูข้าวเหนียวมะม่วง เธอบอกว่ามันอร่อยมาก และมันเป็นเมนูที่แปลกใหม่ที่เธอได้กิน เธอไม่คิดว่าคนไทยจะนำข้าวเหนียวมะม่วงที่เป็นของหวานที่ขึ้นชื่อของเมืองไทย มาทำเป็นบิงซูออกมาได้อร่อยขนาดนี้ หลังจากที่เธอกินเสร็จแล้วนะคะ เธอก็ได้เดินช้อปปิ้งต่อไปเรื่อยๆ ต่อมานะคะ จากนั้นเธอก็ได้กลับมาที่โรงแรม และวันนี้เธอบอกว่าเธอได้ซื้อของค่อนข้างเยอะเป็นครั้งแรก ที่เธอไม่เคยซื้อมาก่อน และได้ช้อปปิ้งครั้งใหญ่ โดยเธอบอกว่าวันแรกที่เธอได้ซื้อก็คือเสื้อผ้า และก็ได้ซื้อของมาจากเซเว่นอีกเพียบเลย โดยวันต่อมานะคะ เธอก็ได้ตื่นเช้ามา เธอบอกว่าเป็นเช้าวันเสาร์ เธอเคยมากรุงเทพแล้ว สองสาม ครั้ง โดยที่ผ่านมานะคะ เธอบอกว่าเธอมาที่นี่ไม่เคยมาในช่วงสุดสัปดาห์เลย เพราะว่าตั้งแต่เธออยู่คนเดียวค่อนข้างจะกลัวคนเยอะมาก แต่ในรอบนี้นะคะ เธอมาสุดสัปดาห์เธอกลับรู้สึกตื่นเต้นมาก นั่นก็หมายความว่าเธอจะได้พูดคุยกันในช่วงสุดสัปดาห์ และตลาดนัดที่เธอเคยได้ไปนั่งมาก่อน เธอบอกว่าตอนนี้เธอจะต้องกลับไปนั่งอีกครั้ง โดยเธอกำลังจะเตรียมตัวออกไปข้างนอก หลังจากนั้นนะคะ เธอและเพื่อนของเธอก็ได้แต่งตัวเสร็จและก็ได้เดินลงมาจากที่โรงแรม และเดินมุ่งหน้าไปที่ตลาดจตุจักร ซึ่งตอนนี้ก็มาถึงที่ตลาดแล้ว โชคดีมากที่ฝนไม่ตก เธอและเพื่อนของเธอก็ได้เดินชมบรรยากาศและเดินช้อปปิ้ง และก็ได้เลือกดูเสื้อผ้ามีหลากหลายสไตล์ที่เธอเลือกดู หลังจากนั้นเธอก็ได้มาเจอกับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด เธอก็ได้สั่งอาหารไป เธอก็นั่งกินอยู่ประมาณนึง เธอบอกว่ามันเป็นอาหารสุดพิเศษในวันนี้ที่เธอยังไม่เคยได้กินก๋วยเตี๋ยวเป็ด และวันนี้ก็ได้ลองกินดู เธอบอกว่ารสชาติมันเหมือนกับก๋วยเตี๋ยวทั่วๆไป ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรมาก โดยรวมๆแล้วมันก็อร่อยเหมือนกัน ต่อมาเธอก็ได้เดินช้อปปิ้งต่อที่จตุจักร เธอเดินชมภายในตลาดแห่งนี้ มีบรรยากาศดีมาก อาหารอร่อยๆมีอยู่มากมาย แต่อาหารข้างในนี้ราคาก็อาจจะแพงนิดนึง หลังจากที่เธอเดินอยู่สักพักหนึ่งนะคะ เธอก็ได้เดินออกจากตลาดจตุจักร และเธอก็ได้ไปสำรวจที่บริเวณสถานีอารี ซึ่งเธอก็ได้ค้นหากับร้านเบเกอรี่แบบสุ่มๆดู ก็ได้เจอกับร้านร้านหนึ่งนะคะ ร้านเบเกอรี่แห่งนี้ ที่เธอบอกว่าร้านนี้มันจะอยู่ลึกในซอยมาก ซึ่งในที่สุดก็เจอ โดยเธอพูดว่าภายในข้างในร้านก็มีขนมเบเกอรี่ให้เลือกมากมาย หลังจากเธอออกจากคาเฟ่นี้แล้วนะคะ เธอก็บอกว่า เธอจะเดินตรงไปที่บริเวณสถานีไอริน ซึ่งมันมีร้านกาแฟเยอะมาก และร้านอยู่ห่างจากร้านคาเฟ่นี้ไม่ไกล และเธอกำลังจะเดินมุ่งหน้าไป ซึ่งมันเป็นร้านขายของอะไรก็ไม่รู้ หรือว่ามันเป็นร้านขายของมือสอง เธอก็ไม่รู้เหมือนกัน เธอก็ไปแบบสุ่มๆ หลังจากที่เธอเดินไปเรื่อยๆนะคะ เธอก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอเธอเปิดประตูเข้าไปภายในก็ปรากฏว่ามันเป็นร้านขายเสื้อผ้า หลังจากนั้นนะคะวันต่อมาก็เป็นอีกวันที่เธอจะไปช้อปปิ้ง เธอว่าวันนี้เธอจะมุ่งหน้าไปหาอาหารกิน ในตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบนาฬิกาแล้ว เธอกับเพื่อนหิวมากๆ เธอก็เลยจะไปหาอาหารกิน พอเธอมาถึงที่เป้าหมายนะคะ เธอพูดว่าถนนสายนี้เหมือนว่าทั้งถนนนี้จะเป็นร้านอาหารทั้งหมดเลย และในครั้งนี้เธอมาเร็วเกินไปเป็นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา ร้านค้าบางอย่างก็ยังไม่เปิดใช้บริการ เธอมาที่ตรงนี้เป็นครั้งแรก และบอกว่าที่นี่มีขนมปังชื่อดังมาก จากที่ค้นหาข้อมูลมา แต่ร้านอาหารที่นี่เยอะมากจริงๆ แต่น่าเสียดายนะคะที่เขายังไม่เปิด เพราะว่าเธอและเพื่อนของเธอมาที่นี่เร็วเกินไป หลังจากนั้นนะคะ เธอก็ได้เลือกกลับมาที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เพื่อที่จะกินข้าวเที่ยงในมื้อนี้ โดยอาหารเมนูแรกนะคะ เธอก็ได้สั่งก็คือยำหอยแครง และเมนูที่สองก็คือปูอบวุ้นเส้น หลังจากที่เธอและเพื่อนเธอทานอาหารเสร็จนะคะ เธอก็ได้เดินมุ่งหน้าต่อ แต่ในตอนนี้เธออยู่ที่สยามสแควร์ ตอนนี้เธอบอกว่าเธอเหนื่อยมากๆ และอากาศค่อนข้างร้อน บอกว่าเธออยากนั่งสักพัก ก็ได้เข้ามาอยู่ในร้านคาเฟ่ร้านหนึ่งที่มีคนเยอะมาก เธอก็ได้นั่งเล่นอยู่สักพักหนึ่ง แล้วก็ได้เดินออกจากร้านไป เธอก็มุ่งหน้าไปหาอาหารกินต่อ เธอก็ได้มาเจอกับร้านหนึ่ง เธอก็ได้สั่งกับเมนูกุ้ง และก็ยำปูม้า เธอบอกว่ากุ้งที่นี่เป็นของอาหารทะเล ที่นี่มันดูสดมากและทำอร่อยมากเลย หลังจากนั้นนะคะวันต่อมาตื่นเช้า เธอและเพื่อนของเธอก็ได้ลงมาที่โรงแรม เพื่อที่จะไปว่ายน้ำเล่นที่สระน้ำภายในโรงแรมที่เธอพักอยู่ เธอบอกว่าวันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่เธอและเพื่อนของเธอจะได้อยู่ที่เมืองไทย เธออยากจะเต็มที่กับการที่เธอมาเที่ยวในครั้งนี้ หลังจากที่เธอและเพื่อนของเธอนะคะว่ายน้ำเสร็จ เธอก็ได้ขึ้นไปที่ห้องพักของเธอ และก็ได้สั่งอาหาร เดลิเวอรี่ มากินที่โรงแรม หลังจากนั้นนะคะ เธอก็ได้แต่งตัวกับเพื่อนของเธอเพื่อที่จะออกไปหากินอาหารอีกครั้ง เธอบอกว่าวันนี้เธออยากจะกินอาหารญี่ปุ่น เธอก็ได้เดินมาเจอกับร้านร้านหนึ่ง เธอก็ได้เข้าไปภายในร้าน และก็ได้สั่งอาหารไป เธอกับเพื่อนของเธอก็ได้กินอย่างอร่อยอร่อย พอกินเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เธอก็ได้ขึ้นรถตุกๆ เธอบอกว่าครั้งนี้มันสุดจริง ได้นั่งรถตุกๆที่เมืองไทย เธอและเพื่อนของเธอนะคะ จะนั่งรถตุกๆไปที่ร้านสปาที่มีชื่อว่า ดานานาสปา หลังจากที่เธอมาถึงที่ร้านแล้วนะคะ เธอก็ได้เข้าไปภายในร้าน ก็มีพนักงานมาต้อนรับ หลังจากนั้นเธอก็ได้เดินสำรวจดูภายในร้าน เธอบอกว่าภายในนี้มันดูสวยงามมาก มันเป็นร้านสปาที่แบบว่าไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย มันใหญ่มากและผ่อนคลายสุดๆ เธอไม่เคยรู้สึกกับบรรยากาศแบบนี้มานานแล้ว หลังจากที่เธอนวดเสร็จแล้วนะคะ เธอก็เดินมุ่งหน้ากลับมาที่โรงแรม เธอบอกว่าที่เมืองไทยนี้เป็นประเทศที่ยอดเยี่ยมมาก อาหารมากมายหลากหลายรสชาติ และเธอบอกว่าถ้ามีโอกาสในครั้งหน้าเธอจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง และเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเรื่องราวและเนื้อหาคลิปวิดีโอนี้ ของสาวสวยชาวสิงคโปร์คนนี้ ที่เธอมาเที่ยวที่เมืองไทยกับเพื่อนของเธอ หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยท่านผู้ฟังด้วยนะคะ และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง Hard Zone Film ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไป และสำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ